Euro NCAP สถาบันทดสอบความปลอดภัยจากการชนของยุโรป ได้เผยแพร่ผลการทดสอบความปลอดภัยของ Suzuki Jimny รุ่น 1.5L GLX ปี 2018 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้ โดยรถสไตล์ออฟโรดขนาดเล็กรุ่นนี้ ได้รับเรตติ้งในระดับ 3 จาก 5 ดาว โดยมีคะแนนในส่วนต่างๆ ดังนี้ ความปลอดภัยของผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่ 73% ความปลอดภัยของผู้โดยสารที่เป็นเด็ก 84% ความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนคนอื่นๆ 52% และระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัย 50% โดยการทดสอบจะเป็นการชนในระดับความเร็วและรูปแบบต่างๆ ทั้งด้านหน้าแบบบางส่วนและเต็มความกว้าง การชนจากด้านข้าง ทั้งแบบธรรมดาและแบบฟาดกับเสา หรือ side pole test และการกระแทกด้วยวัตถุทดสอบในมุมต่างๆของตัวรถ ตามมาตรฐานของ Euro NCAP Suzuki ประเทศไทยมีแผนจำหน่ายรถรุ่นนี้ในเมืองไทยในอนาคต แต่ยังไม่มีการระบุช่วงเวลาที่แน่นอน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ